Indian ma'am, Indian
कोई TikTok full
แต่งงานเสร็จแล้วแล้วก็มาที่นี่นะโอ้โยกजाना job job today Indian wife job जाना। Oh, I think ผมจะทำงานมา normal เงาเงามาแล้วก็โทรศัพท์โทรศัพท์ปิดแล้วแล้วก็มาวันไหน
ตัวนี้นะลูกค้าตัวนี้นะคะรหัส
ใช่ ใช่
เอ็ม เค ศูนย์สี่แปดนะจ๊ะ
แต่เท่าไหร่ เท่าไหร่
ขาสั้นรวมผ้านะคะเกรดรวม
โอเค ถ้า เรา
A ออฟเกรดรวม
จะไปได้
บี ซี นะคะตรงนี้
ผมจะดูนะประมาณสิบสี่ปีทำงานที่นี่ไทยแลนด์ผมจะดูนะ
จ่ายไปกี่บาทละ
हाँ वो वो है नहीं चाहे की बात
ผมจะแนวผมจะผมจะดูลูกค้าบอกว่าโอ้ no no ไอ้คนไหนสิบเอ็ดสิบเอ็ดเนี่ยนะ
Hello hello แต่งงานอยู่
ผมจะไม่ทำงานที่นั่นกำลังจะไทยไทยแบบนี้
แต่งงานกับใครไหม
ไทยไทยแบบ
ฮัลโหล
คุณบอกว่าอะไรนะผมไม่รู้
ฮัลโหล
ไปไม่จบนะ
ฮัลโหล
One
ฮัลโหล
one guy one guy maybe five
ฮัลโหลแต่งงานกับใครไหม
ฮัลโหลคุณ
five
ขาสั้นรวมผ้านะจ๊ะของผู้ชายนะลูกค้า เกรดรวม บี ซี นะคะ
แฟนอารมณ์อยู่ไกล
สี่สิบห้ากิโล
Ma'am, ma'am, many experience.
อันนี้เอามามาเยอะสั่ง
เขากลัวอารมณ์อยู่คนเดียว
เอาเลยใช้การนะ
สี่สิบห้ากิโล
ถ้าไปเชียงใหม่เชียงใหม่ได้
นะคะตัวนี้รีวิวจะส่งให้ฟรีต้นเตาได้จ้า สามร้อย
ขอตังอารมณ์ไปให้แฟนเขา
ใช่ใช่ I I I am not
ฮัลโหลเนี่ย
รวมชายหญิงนะคะ
यही तो पहले ही नमस्ते को।
ยังมีพี่ไลฟ์อยู่ พี่ทิพย์ไม่อยากคุยด้วยอ่ะ ต้องคุยกับลูกค้าก่อน
นี่
เอาบริการ
ไม่เอา
บริการอยู่ข้างหลัง
เดี๋ยวลูกค้าตกใจ ขาสั้นขาสั้นรวมผ้านะจ๊ะ ราคา เอ็ม เค ศูนย์สี่แปด เอ็ม เค ศูนย์สี่แปด สี่สิบห้ากิโล นี่ผมเขาชอบไปว่าเป็นของผู้ชาย งานออกส่วนมากจะเป็นผู้ชายนะคะแต่ผู้หญิงเนี่ยมันก็ มีติดมาบ้างไม่ได้เยอะนะลูกค้า ช่วงนี้ใครจะสั่งของก็รีบสั่งนะลูกค้าที่แบบ ต้องส่งออกต่างจังหวัดเนาะ อันนี้ก็ครึ่งวันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วสิบหก ที่สิบหกแล้วนะจ๊ะ ลูกค้าท่านไหนที่แบบชอบสั่งแล้วก็ส่งพวก business idea อะไรเงี้ยต้องรีบสั่งหรือว่าต้องแบบ วางแผนในการสั่งของนะจ๊ะช่วงปีใหม่เขาก็น่าจะหยุด น่าจะหยุดกัน ตั้งแต่วันที่เท่าไหร่โกดังอยู่วันที่ ยี่สิบเจ็ดทำงานวันสุดท้ายนะคะเพราะยี่สิบแปดวันอาทิตย์ หยุดวันที่เก้านะโกดังหยุดยี่สิบเก้านะลูกค้า โกดังเราหยุดวันที่ยี่สิบเก้านะคะ ก็หยุดตั้งแต่วันที่ยี่สิบแปดนั่นแหละเพราะยี่สิบแปดเป็นกับวันวันอาทิตย์ จะสั่งอะไรก็รีบสั่งนะจ๊ะ สั่งไปขายเนาะ วางแผนไว้ล่วงหน้านะ เดี๋ยวเราก็จะมาพบกันปีหน้า ปีหน้าเลยพบกันอีกทีปีหน้าเลยนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่แบบว่าที่ทำงานแจกโบนัสเยอะๆเนี่ยเอามาซื้อผ้าด้วยนะลูกค้า เอามาอุดหนุนซื้อผ้ากันหน่อยนะจ๊ะ จำนวนตัวเดี๋ยวนะให้ทีนึงนะลูกค้านี่มันสี่สิบห้ากิโลนะ การรวมค่าน่าจะประมาณร้อยห้าสิบบวกแล้วกัน เดี๋ยวนะให้ทีนึงเพื่อความชัวร์ รีวิวก็เหมือนเดิมนะคะจะส่งให้ฟรีเนาะ รับฟรีรถสามร้อย ราคาก้อนละเท่าไหร่คะ กี่บาท แป๊บนึงนะลูกค้า เอ็ม เค
เบอร์สอง
เอ็ม เค อยู่ในไหนโอเคโหปะ ราคาโปรโมชั่น สองพันสามร้อย จ้า ราคาโปรโมชั่น สองพันสามร้อย บาทจ้า รีวิวจะส่งให้ฟรีนะลูกค้าเหมือนเดิม
ถ้าแพงกว่านี้เดี๋ยวว่าหัก
ใช่ค่ะ ลูกค้าได้ยินอะไรไหมเอ่ยเมื่อกี้ไม่ได้ยินหูตึง หูอื้อ รีวิวจะส่งให้ฟรีเลยนะลูกค้าราคาโปรแล้วก็ยังจะส่งให้ฟรีอยู่ เฉพาะกระสอบรีวิวนะลูกค้า ถ้าเป็นกระสอบใหม่ก็เสียค่าส่งนะ ถ้ามารับเองก็ลดไปสามร้อยก็เหลือสองพันถ้วนๆจ้า ขอบคุณค่ะ รีวิวเสื้อ รีวิวเสื้อชายไหมคะวันนี้ คือยังไงคะ คุณฟ้าใส อ๋อเสื้อยืด เสื้อยืด เสื้อยืดแขนสั้นแขนยาวค่ะ ไม่ใส่ข้างใน คุณฟ้าใสอยากดูงานตัวไหนคะรหัสไหนเอ่ย มีรหัสที่อยากดูไหมจ๊ะหรือว่าเสื้อยืดรหัสไหนก็ได้ไปไหนก็ได้ แขนสั้น เสื้อยืดแขนสั้น
อ่ะไซส์เหรอ เป็นการ
คุณคุณฟ้าใสจ๋าฟ้าใสรู้ว่า oversize จ๊ะ แต่คุณฟ้าใสน่าจะซื้อแต่งาน ฟ้าใสไหมอ่ะ เสื้อยืดแขนสั้นป้ายเหลือง ของเราส่งไปหมดแล้วไม่มีแล้ว ถ้าเป็นป้ายขนำจะมีแต่งาน oversize นะคะคุณฟ้าใสตอนนี้ ถ้าเป็นป้ายขนำจะมีพร้อมส่งแต่งาน oversize อ่ะเนี่ยข้างหลังหนูอ่ะอันนี้เกรด B สองห้าสี่ oversize แขนสั้น เกรด A ใช่ใช่ใช่อยากดูตัวนี้เหรอคะ อยากดูบีบีสองห้าสี่เหรอคะ อ๋อได้นะเดี๋ยวหนูเปิดไหม เดี๋ยวหนูขอเช็คก่อนแล้วกันนะเพราะว่าเผื่อสาขาอื่นเขาขาย ดันไปเปิดรีวิวเดี๋ยวเขาจะว่าเอานะคะเดี๋ยวหนูขอเช็คแป๊บนึง แต่ถ้าเขายังไม่ขายเดี๋ยวหนูเปิดให้ มุมนี้แบบดำดำ หรือว่าเลือกกระสอบในไลฟ์สดไหมคะอยากได้กระสอบไหน จิ๊บจิ๊บได้เลยพร้อมขายจ้า โอ้ไม่ได้สิต้องดูก่อนนะเขาขายหรือยัง เพื่อแม่ค้าเนี่ยก็จะถูก สั้นรวมผ้านะจ๊ะขายสั้นรวมผ้า ออกผู้ชายเยอะติดผู้หญิงแน่นอน ตัวนี้เป็นงานเกรดรวม บี ซี นะจ๊ะ จำนวนตัวเดี๋ยวนับให้อีกทีนึงนะคะผม งานผ้าจากผ้าไซส์กลมๆเลย ส่วนมากมันออกเป็นแนวแบบเหมือนผ้า เขาเรียกอะไร ผ้าพี่พอยต์นะคะ มันเป็นรวมผ้าแต่จะออกพวกกางเกงกับผ้าคอตตอนเยอะ ไม่มีกีฬาไม่มีเซิร์ฟ ส่วนผ้า งานเกรดรวม บี ซี ก็ไม่แย่นะลูกค้า เอาไปขายแบบถูกๆกันเนาะ ถ้าลูกค้าท่านไหนที่แบบ ขายงานหลากหลายก็ไปแซมแซมขายหลากหลายนะคะ มันแค่ผ้า drop นะลูกค้า แบบขาดเสีย แต่มีตรงนี้ไหมมันก็มีแหละแต่แบบขาดเสียวนอะไรอย่างเงี้ยยังไม่เจอนะยังไม่เห็น เห็นก็แบบผ้า drop มีเปื้อนบ้างอะไรเงี้ย ก็ทำไม่ได้แย่ ป้ายมิกกี้เมาส์นะลูกค้า เอ็ม เค ศูนย์สี่แปด เอ็ม เค ศูนย์ รีวิวจะส่งให้ฟรีเลยนะจ๊ะรับอีกแล้วสามร้อยนะจ๊ะราคาซ้ายเลยนะจ๊ะ รวมชายหญิงแต่ออกผู้ชายเยอะ กว่าผู้หญิงนะคะผู้หญิงคนมาบ้าง ไม่เยอะ พวกงานแบรนด์ก็มีปนเลยนะลูกค้าทุกกระสอบนะคะงานแบรนด์มันมีปนมาเลยนะแต่ลูกค้าก็ต้องไปลุ้นเอาเองนะ ว่าจะได้แบรนด์เยอะแบรนด์น้อย สวัสดีค่ะลูกค้าก็จะประมาณนี้เลยนะจ๊ะฝากไว้ด้วยนะจ๊ะตัวนี้นะคะไปนิกกี้ศูนย์สี่แปดนะคะจะเป็นกางเกงขาสั้นรวมผ้าแต่
แต่ว่ารถอ่ะเขาเข้ามารับช่วงเย็นค่ะ
แต่ มันจะเน้นเป็นงานเหมือนกางเกงแบบผ้าเม็ดปอยซะส่วนใหญ่เลยนะลูกค้า ก็คือทั้งกระสอบแหละมันมีเป็นผ้าแบบ ผ้าอื่นปนมาบ้างเล็กน้อยอ่ะไม่เยอะเลยแต่ รวมผ้ารุ่นนี้จะไม่มีกีฬาไม่มีเซิร์ฟนะคะ เน้นออกผู้ชายนะคะมีคนผู้หญิงบ้างเล็กน้อยตัวนี้เป็นงานเกรด ดี ซี แต่สภาพก็โอเคนะลูกค้าแบบ
ใช่ค่ะบางคนก็ยังไม่โอนแต่ก็ส่งหรือยัง
เหมือน สี drop สี drop ผ้าซีดอะไรเงี้ยมีเปื้อนบ้างนะคะ มีเปื้อนบ้าง แต่งานเสียงานแบบว่าขาดเสียเว่นอะไรเงี้ยไม่เห็นนะลูกค้าที่ที่จับรีวิวขึ้นมาเนาะ นะลูกค้ากระสอบละ สองพันสามร้อย นะคะแต่รีวิวก็จะส่งให้ฟรีเหมือนเดิม รับเองลดสามร้อยนะจ๊ะลูกค้าฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามให้เพจด้วยนะจ๊ะ